สวัสดีครับภาษาชาแนลมาเจอกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมสวนไม้ดอกไม้ประดับ ที่บ้านนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนั้น ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับภาษาชาแนลด้วยนะครับ สวนไม้ดอกไม้ประดับ ถ้าเราต้องการดอกไม้ประดับของเรางอกงามนะครับ เราก็ต้องหมั่นดูแลรักษา เอาใจใส่เขาอย่างดี มีการให้ปุ๋ยให้น้ำ อย่างสม่ำเสมอนะครับ คอยพรวนดิน มีแมลงหรือวัชพืชอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ และวันนี้ในสวนก็จะมีดอกไม้แนะนำ ให้กับทุกท่าน ได้รับชมนั่นก็คือ ต้นปีกผีเสื้อหรือผีเสื้อราตรี ไม้ดอกไม้ประดับใบสีม่วงเข้ม พร้อมดอกเล็กๆน่ารักโดดเด่นสวยงามไม่แพ้ดอกไม้ไฮโซกันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้นะครับ ต้นผีเสื้อราตรีที่บ้านงามงาม แตกยอดแตกใบฟูล้นกระถาง พร้อมทั้งออกดอกให้ชมกันทุกวันเลยทีเดียว ออกทีหนึ่งก็หลายดอกและทยอยบานทุกวันเช่นกัน เห็นแล้วก็อยู่เฉยไม่ได้ ต้องจัดมาลงให้กับทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับ เพราะนานๆเจ้าต้นนี้ จะงามฟ่องละอองฟิวแบบนี้สักที ที่พูดอย่างนี้เพราะที่ผ่านๆมา มักงามแต่ใบไม่ค่อยได้ชมดอกเท่าไหร่นัก แต่มาปีนี้ทำไมถึงออกดอกดีดี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นึกแปลกใจทั้งๆที่ไม่ได้เอาใจใส่มากนัก หรือเลี้ยงดูดีเป็นพิเศษอะไร กลับปล่อยให้อดๆอยากๆด้วยซ้ำไป เพราะช่วงนี้คนปลูกมีภารกิจ ต้องออกจากบ้านเป็นว่าเล่นเลยล่ะครับ ทำให้ละเลยไม่ได้ดูแลต้นไม้เท่าที่ควร จะว่าไปแล้วนะครับ ต้นผีเสื้อราตรีหรือบางคนเรียกว่า ปีกผีเสื้อนั้น เป็นไม้ล้มลุกที่ปลูกเลี้ยงง่ายมากๆไม่ต้องดูแลอะไรมากนัก ปลูกทิ้งปลูกขว้างปล่อยให้เทวดาเลี้ยงยังงามเลยครับ แถมเป็นไม้ที่โตเร็วแตกใบเก่งอีกต่างหาก เป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดี ในที่ที่แสงแดดไม่จ้ามากนัก ที่บ้านตั้งกระถางปลูกไว้ใต้ต้นไม้ ที่มีกิ่งแผ่กว้างให้ร่มเงา บางกระถางก็บางไว้ใต้ชายคาบ้าน เจ้าผีเสื้อราตรีจึงได้รับแสงรำไรเท่านั้นเองนะครับ แต่รู้สึกว่านางจะชอบแบบนี้ คือไม่ชอบแดดจ้าๆว่างั้นเหอะ น้ำท่าก็รดแบบพอประมาณ นานๆก็หยอดปุ๋ยละลายช้า ให้นิดๆหน่อยๆ บางทีก็ลืมไม่ได้หยอดเลยทีเดียว แต่ต้นก็งามงามดีนะครับ เพราะฉะนั้นปลูกแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย ก็ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน สามารถงามได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ธรรมชาติของผีเสื้อราตรี ปลูกไปสักพักจะถึงช่วงที่เขาทิ้งใบจนหมด ตามสไตล์ไม้หัวนะครับ ก็ต้องลาพักร้อนสักพักใหญ่ เหมือนคนเลยนะครับ <laughs> ถ้าใบเหี่ยวเฉาก็ปล่อยไว้อย่างนั้น ไม่ต้องเด็ดนะครับ ปล่อยให้ต้นได้พักสักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นค่อยบำรุงต้น รดน้ำให้ปุ๋ย ทีนี้จะแตกใบงามอีกครั้งหนึ่งเลยล่ะครับ เพราะว่าไม้ชนิดนี้เป็นไม้หัวนะครับ และหัวของผีเสื้อราตรีนั้น กลมๆเล็กๆติดกันเป็นแง่งแบบขิงหรือกระชาย เวลาจะขยายพันธุ์ก็บิออกมา แล้วเอาไปปลูกใหม่ เอาดินกลบ รดน้ำให้ชุ่มไม่กี่วัน ใบเล็กๆก็แทงยอดออกมาใหม่ ง่ายซะไม่มีล่ะครับ ผีเสื้อราตรีนั้น เป็นไม้ประดับที่มีฟอร์มใบสวยเก๋เลยทีเดียว ใบมีลักษณะคล้ายสามเหลี่ยมนะครับ โดยมีมุมแหลมชนกัน เวลาต้องลมจะขยับไปมาเหมือนปีกผีเสื้อ เวลากลางคืนจะหบใบนะครับ สีสันของใบสีม่วงเข้มนะครับ ตามใบมีลวดลายอยู่ประปรายสวยงามน่ามอง ผีเสื้อราตรีนั้น เป็นไม้ที่อยู่ในตระกูลออกซาดิเดนเซีย ตามต้นไม้มักจะเรียกผีเสื้อราตรีว่าออกซาลิสนะครับ ซึ่งมีชนิดใบสีเขียวด้วย บางร้านจะวางขายคู่กันสวยงามไปคนละแบบ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ